นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ 6 มกราคมพุทธศักราช 2565 ตรงกับวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือนยี่นะครับเดือน 2 <coughs> ปีขานวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระ เหมาะแก่การมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนเงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยชมพูหินสีชมพูเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิง เลขมงคลวันนี้เลข6เลข3และเลข7 Mindset วันนี้ชาวดาวินกล่าวไว้ว่าผู้ที่อยู่รอด อาจมิใช่ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด หรือผู้ที่ฉลาดที่สุดแต่ผู้ที่อยู่รอดก็คือผู้ที่ปรับตัว ได้ในทุกสถานการณ์ ที่มีการเปลี่ยนแปลงขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ